เนี่ยตอนนี้เราถ่ายรายการเราอยู่3คนเนาะคือรายการสตรีมี
เอา
จอร์จ you wanna drink tea อันนี้อะไรนะอับแสง
อับซัน
ไม่ทำไมอยากรู้ว่าทำไมมันถึงต้องชักมีอารมณ์มีอารมณ์มีอารมณ์นะก็ชักไปเรื่อยๆตอนเรียนกูเรียบร้อยเหรอเรียบร้อยยังไง
ไม่มีผัวไง
ไม่มีผัว
พี่เจนนี่เหรอ ฉัน
พี่เคยเรียกหมาไหม
ไหนทำไมดิ
แล้วก็ ล็อกล็อก
ลองกินเลย
อะไร
ไอ้ หม้อข้าวหม้อแกงใช่ไหม
หม้อข้าวหม้อแกงลิงเหรอ หม้อแกง หม้อแกงแล้วมึงเจอมาเอง
ไม่รู้กินแล้วนึกว่าล่ออะไรล่ะร้อย
หนวดปั้นหนวดปั้นเลย
จอนบูด
นะเบื่อเหนื่อยนั้นเบื่อเหนื่อย
ใส่เสือมันด้วยไม่เจอข้าวมา
เดี๋ยวพี่อูดเสือข้าวมาเห็นปะ
เหรอไหนมาไหนอีถึงอ่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวได้เสือได้มาฝาก
ลุยเอาอะไรอ่ะเนียวมีเนียว
มาเที่ยวบ้านเพื่อนเสือเนี้ยวมา
เอาเนียว
เลยกินเลยนะ
เดี๋ยวเธอบอกว่าเธอทำบู๊แหละไม่ใช่เหรอ
เอาเนี้ยว
อะไรนี้ห้องหวานมี
อะไร
อย่าด่าฉันนะ
อะไร
กิมยงเหรอ
ไอ้กิมยง
ยงเหรอไอ้ช็อกโกแลตแดงนะมึงเอาแช่ตู้เย็นเร็ว
เพื่อนมาจากไหนเนี่ย
ขึ้นมาจากหาดใหญ่
หาดใหญ่
นี่ก็เลยนัดเจอกันชวนมาถ่ายรายการ
แต่นี้ถึงก่อนเพราะบินมานี่ก็มารถทัวร์
มารถทัวร์
ทำไมเขาไม่ชอบเขากลัวเครื่องบินเหรอ
เปล่างบน้อย เปล่างบน้อย
มาถ่ายรายการอะไรรู้ไหมเนี่ย
ไม่รู้บอกว่ามาเฉย
ๆเนี่ยตอนนี้เราถ่ายรายการเราอยู่3คนเนาะพี่กรณ์2แขกรับเชิญ1ก็รายการนี้เลยก็คือรายการสตรีมี
เอ้า
ขาดีล็อกล็อกนะคะกลับมาอีกแล้วค่ะรายการล็อกล็อกรายการภาษากลางคนใต้สไตล์ล็อกล็อกนะคะวันนี้นัดเจอกันกับเพื่อนๆนะคะเพราะว่าเพื่อนขึ้นมาจากใต้แล้วในนี้ก็ขึ้นมาแล้วนะเราก็เลยหลักมาท้ายรายการฟรีวะอะไรมันจะได้ไม่ต้องแบบเสียขาเครื่องลงไปห้าง
คนเขาดูออกกันนะคะ
คนเขาดูออกกันนะคะ
คนเขาดูออกกันนะคะคนเขาดูออกถึงใส่กินไม่หยุดเลยนี่
เหนื่อยเด้อ
ยาคาวเหรอ
นางมอไซค์มาเหนื่อยตายยากคาวตายนี้ตัวนวลมาแล้วนี่
ตัวนวล
เหนื่อยก็คือแบบหิวมากเนี่ยเวลา
ไม่มีแรงไม่มีแรง
เวลาแบบเวลามีแรงคนมีแรงก็อย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าเหนื่อยตัวนวลมันก็อ๋อ
คือหิว
ข้าวอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือตัวนวล
อันนี้คือเฉพาะแค่หาดใหญ่รู้หรือว่า
โอ้ยก็
พัทลุงก็รู้
ไม่เฉพาะหาดใหญ่ที่เป็นกระเทยรู้ ทำแบบนั้นไหม
ทำหมูทำอะไรได้กินไหม
เอามาเลยนี่มันเอาเนี้ยมาแล้วมันเอาเนี้ยมาแล้วเอาหมูมาเลยใส่จานมาพี่เจนนี่กูไม่เดินกูขี้คลาน
มึงไม่เดินหรือมึงลุกไม่หลอด
ลุกไม่หลอดค่ะ
ไหนมาลองลุกมาตรงนี้สิ
ลงพุ่งไปแล้ว
ลุกก็โอ้ยนางก็โอ้ย
เมื่อตอนเช้ามันลุกกูแบบ ไม่ได้มองไงว่ามันลุกอะแต่ได้ยินเสียงแบบอีดอกเหมือนแม่เฒ่า
โอ้ยลุกก็โอ้ยนางก็โอ้ย
แต่ว่าชอบออกกำลังกาย
ใช่แล้วไม่ผอมงงมาก
แล้วเวลาลุกอะอย่างเงี้ยวันนั่งกูลุก โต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 
โตโตโตคืออะไรอ่ะ
โตยไงแบบอุทานไงแม่
สองคนนี้คือเป็นเพื่อนกับเจนนี่ตั้งแต่
ใช่ใช่หนูเป็นเพื่อนตั้งแต่มปลาย
ใช่เป็นเพื่อนกูไม่ได้เป็นเพื่อนมึงนะ
เออเป็นรุ่นพี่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 
เราพูดอะเป็นเพื่อนกับเจนนี่มา
หนูเป็นรุ่นน้องที่
โอ้ยรุ่นพี่ป้ารุ่นพี่ป้า น่าจะรุ่นพี่นะ
มาหาครั้งนี้แล้วไม่มาหาอีกแล้วนะ
ไม่นี่เป็นรุ่นน้องที่คณะแต่ว่าเป็นเด็กหาดใหญ่เหมือนกันเจอกันที่มหาลัย
ช่วยน้ำจิ้มจอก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 
เราไปตีกันเคยไปตีกับโรงเรียนอื่นไหม
ไม่ตีได้เคยตีอะไรอยากให้ก็ตีกันใช่ไหม
ไม่ตีกินยาคุม
มึงกินเหรออันนี้นมยาคุมเหรอ
อันนี้นมยาคุม
เหมือนอะไรอ่ะ
เหมือนกรวยถนน
ทำชาชักมึงทำชาชักได้
ทำเป็น
เดี๋ยวกูทำชาเป็นมึงฉัก
ได้
ฉักอะไรอ่ะ
ฉักลือฉักลือ
ฉักชาหรือฉักอะไรอ่ะ
ฉักลือ
ทำชาให้ฝรั่งกินสิ
ได้ได้
เออ
จอร์จ
จอร์จ come on จอร์จ you wanna drink tea tea Thai tea no Thai tea
hot หรือว่า cold hot หรือว่า cold
cold โอเค
And sweet a little bit sweet more sweet ไม่หวานไม่หวาน
He can make Thai traditional tea or Southern Thai traditional tea
ไม่ใช่
It called นี่ jerk tea jerk tea jerk tea you know you เคย see ไหม jerk tea
You can see เนี่ย here นะ you can stand here เนี่ย
you stand you stand แล้วก็ you see jerk tea นะ
ซึ่งไอ้นั้นน่ะอยู่ไหนหนองที่เป็นตุ้งเท้าอัน
ตุ้งเท้าแคว้นอยู่อ่ะเดี๋ยวตั้งเดี๋ยวก่อน
ได้เดี๋ยว
ตุ้งเท้า
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาไปจ้าถุงข่าวจ้าถึงไหนพันผือ
ใช้
มันถ้ามันผืออันนี้ก็คืออันนี้เสือที่ไหนอ่ะ
หัดใหญ่ค่ะแม่
ไม่มันพงชามันเสือที่ไหนก็ได้ไม่ใช่เหรอ
ใช่แต่ว่ามันเขาเรียกว่าชาอับสั้น
ชาบซันคืออะไร
คืออะไรล่ะ
ชาดำชาแดงไม่รู้เขาเรียกชาอับสั้น
ไม่ละใส่มึงใส่ไอ้ชาสองอันนะ
ไม่อันนึงมันไดซีอันนึงมันไดกลิ่น
ไม่เดี๋ยวมันเคลื่อนเดียวกันเหรอ
ไม่คนละอัน
อันนี้อะไรนะอับแสง
อับสั้น
อ๋อแต่ว่าตัวหนึ่งมันจะได้ซีใช่ไหมตัวหนึ่งได้รสชาติเหรอ
ใช่
แล้วใส่มันไม่ได้นี่ตัวเดียวกันเลยอ่ะ
อันนึงทาซี่เจอแต่ไม่ร้อยอันนึงซี่สวยแต่ไม่ร้อยเข้าใจไหมมันต้องเอาวันที
สรุปไม่มีอะไรร้อยเลยที่คือจะไม่
เดี๋ยว เดี๋ยวจะไม่กินทำอะไรนะคะแม่
ได้
น้ำรอหรือไม่
อ่ะมึงเอามือมาจับเลยมึงเอามือมาจับเลย
รอแล้วรอแล้วเฮ้ยใน
นี่รอบแรกก่อนไม่ชาอันเวลาทาให้ร้อยมันต้องฉักได้หรอ
ไม่ทำไมอยากรู้ว่าทำไมมันถึงต้องชัก
ไม่จริง
มีอารมณ์มีอารมณ์มีอารมณ์นะก็ชักไปเรื่อยๆ
ๆใช่ไหม
ท่ามได้เหรอท่ามได้เหรอร่างชอบกินหรือ
You like dark or แบบ soft
เขาบอกอยู่ว่า no sweet
No sweet ก็ dark ไง dark dark คือ ดู dark
ไม่ใช่
You know dark dark in Thai not is ass ass but in South Southern Thai อ่ะคือ
แล้วหรือ
รูโบง รูโบง
จอชไม่เข้าใจ อ่ะ โชว์
โชว์เหรอ I will show you นะ มันชักทำไมชัก forward jerk มัน jerk forward
ให้มันหอมค่ะผีซึ่งก็มันได้ไม่ต้องโหลด
ระว่างระว่าง
He jerk tea for แบบ good smell
เอาลองชักที่ ซึ่งมุนกัน
ฮะ
นี่ได้อยู่แล้ว
But I jerk off for good feel นะ But I jerk off for good feel นะ มันต้องเอาอันนี้มันต้องเอาอันนี้ไก่จ้นเหรอมึงมันต้องเอาอันนี้ขึ้นหรือเอาอันนี้ลง
ก็มันต้องขึ้นทั้งลงอย่างนี้ไง
อ๋อสองอัน
มันต้องแยกกันอย่างนี้แบบ
เออมาทำไม
อ่ะหมุนหมุนหมุนในหมุนน่ะ
พองเนื้อหลุดนะระวัง
แค่นี้ อ๋อมันชักเพื่อให้กลิ่นมันหอมชามันจะหอมกว่าเหรอ
ไม่ดมไม่ดิ ไม่นาน ไม่นาน
ว่าแต่แบบแก๊งนี้คือแบบใครเรียบร้อยสุดฟูดหรอ
เรียบร้อยดูหนูด้วยดูหน้าหนูด้วย
หนูเรียบร้อยสุด
ไม่แต่ตอนเรียนนางเรียบร้อยนะ
ตอนเรียนกูเรียบร้อยเหรอเรียบร้อยยังไง
ไม่มีผัวไง ไม่มีผัวไง
พอใต้เนี่ยทบชักเลยไหมด้วย
ไม่ชักแล้วค่ะน้องชักไม่ได้หรอก
มันชักไม่ใช่เหรอ
เคี้ยวแล้วเคี้ยวแล้ว
ที่เขาชักอีกอ่ะเพื่อให้มัน
ให้ฟองมัน
มีฟองแล้วก็ให้มันความร้อนมันคลายเพื่อใส่น้ำแข็งแบบไม่เสียรสชาติ
พูดมึงเรื่องจริงหรือว่าพูดขึ้นมาเอง
จริงสิตอนเล่ใส่ น้ำแข็งอยู่ไหนพี่เจน
ในตู้เย็นน่ะน้ำแข็งมึงไปไว้ในไมโครเวฟหรือไงล่ะ
ไม่เห็นแล้วใครซื้อน้ำแข็งแบบนี้มาเอาซื้อน้ำแข็งร่อนเหล็กมา
แล้วมันต้องเป็นบอสก็มึงก็บอสแหละ
บอสเองเลยอ่ะบอส
บอสอ่ะหนึ่งจอดนะ มึงชักไปอีกระหว่างรอน้ำแข็ง
มาสุกับซากฮะซากไป ที่ได้กินแล้วนี้ขาดฉันว่า
ไม่เจอมันลอยน้ำพริก
ไม่มันละมันไอ้นี้แล้ว
มันมีกินน้ำพริก
แล้วมึงล้างแล้วไม่ใช่เหรอ
กูไม่ได้ล้างนี่มันชาเย็นเผ็ดอีโด
ชาโอ่งชาโอ่งอ่ะชักอีกชักอีกมันจะได้อร่อย มันจะได้
คือมันไม่ได้
อุ้ยมีฟองแล้ว
นี่เห็นไหมล่ะ
คือบูดนะคะที่
บูดบูดแล้วเราอ่ะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วพี่เจนเสร็จแล้วพี่เจนมาแล้วลองกินแรกลองกินแรก
อ่ะขอบใจมากจ้า
เราซื้อมาเหมือนพันวาย
หอมนะ
ได้นะ
ได้
ทำไรอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
แล่อะไร
อุ้ย
แล่โบชายแหละ
เฮ้ย
ตาขีดเดียว
มึงอีทำไรมึงไปทำเลยไป
ไม่กินเลยชาเย็นดิทำไรอ่ะ
มีแร่โบชายเลยมึงโหลดจากไหมนี่
โอ้
อะไรอ่ะ
วีบี้มันคือแอปที่แบบโบไว้หลุนแบบเข้ามาเป็นวีบีกันนั้นวีบีมันไข่แบบเป็นพิธีกรเป็นไลฟ์เป็น
วีเจ
มัน
จะเข้ามาไลฟ์แบบลุยเนี่ยไหนเนี่ยมีวัยรุ่นแบบลุยจังเสียนี่เนี่ยมันเหลือหลายคนนี่มึงเห็นไหม
เฮ้ยยังคนยิงกันเบอร์
ย่างคนยิงคนชาย
ชอบคนยิงเหรอ
จบคนยิง
คนยิง
จบคนยิงอยู่แต่บ้านจัดบอล มาเปื่อนใจ
พอทำให้ชัดบอลพอชัดมือ ได้คนนี้วะ
พี่เอาคนนั้นเลย
เขาตั้งใจตัดเลยว่ะอย่ามาขึ้นเสียงถ้าไม่เคยขึ้นเรา
เอา
เจนนี่สวัสดีเฮ้ย เจนนี่สวัสดีครับไอ้เต้าเจนนี่แป๊บหนึ่ง เจนนี่ไหนพี่เจนนี่เหรอ
ฉันเอาไม่นี่ขับคามาใช่ไหมเวลาเขาแรงถึงเราหรือว่าเขาอะไรหรือว่าเราแบบเราฉอกเขาเราก็ไฮสติ๊กเกอร์หรือไฮอะไรก็ได้เนี่ยมันจะมีแบบบอก
ให้หัวใจให้
หัวใจให้อะไรเนี่ยมันจะมีเป็นค่อยอยู่แล้วเราก็ไฮเข้าไปแล้วเขาทำอะไรให้เราเขาอะไรนี่มันมีให้เดือดไรแบบ
5,000 3,000บิเจนนี่
เจนนี่ยังอยู่ไหม
นั่นซุปเปอร์คาร์นั่นหลอดไปเลย
เอาหลอดไปเคนะ
ไปแล้วแม่รถมา
อุ้ย ยังไม่ทัน I love you อุ้ยขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับมินิค่าพี่เจนนี่อู้หู
แป๊บนึงกูให้ไปเท่าไหร่อ่ะทำไมขอบคุณอะไรขนาดนี้
ไม่ฮิตเดียวแม่ฮิตเดียว
อ๋อ
C D
มึงก็เป็นร่อง
ให้เลยให้เลยให้เลย
I J K Will you marry me
1,000ได้แต่งเลยนะแม่
แบบนี้ครับ
ไปคนอื่นต่อแม่พอแล้ว
คนไหน
แม่คนนี้ขอให้เจอเนื้อคู่
ขอเจอเนื้อคู่ได้จ้าเนื้อคู่มาแล้วจ้า
ตัดรถเก่งไปก่อนแม่รถเก่ง
เก่งไปนึงวัดดีน้องบ้าก่อน
รถไปเลยแม่โยนรถไปก่อนแม่
โยนรถ
โยนรถก่อน
ไม่เห็นคอมเมนต์มึงต้องเห็นรถกูจ้า
ไหนพี่ Jennie Panhan โชว์ตัวหน่อยดิ
ไปจ้าโชว์ตัวขับรถไปเจอจ้า ทำอะไรเพื่อพี่ได้บ้าง
พี่ผม beatbox ได้นะ
จริง
อุ้ยมึงเขา beatbox ได้
เจนเจนอุ้ยเจน เจนเจนเจน
เดี๋ยวมึงฟังหน่อย
เจนเจนเจน
ได้ ไม่ใช่ของมึงเหรอ
กูเลิก
มาด้วย
มึงพวกมึงกลับมาได้แล้วปะ อย่าต้องการ private time แล้วว่านี่ไงยังอีกเป็นส่วนตัวแล้วนี่ไง
อยู่
เพลินตรงไหนเพลินตรงไหน
ตรงนี้
เห็นหน้าเนี่ย
เขาคุยกับเรา
เขาคุยกับเราแล้วมันเพลินอะมันได้คุยแบบ
แก้เหงาเนาะ
พี่จะเข้าวงการจริงเหรอพี่
เฮ้ยขอ beatbox แล้วเร็ว
beatbox เอง
เราสามคนมึงเป็นอะไร
เป็นเบาหวาน
แต่เป็นไปได้
อันนั้นรู้อันนี้เบาหวานแล้วมึงความดันความดันโอเค
แรก
เสียงแรกแม่
นางเงือกนางเบียน
ปอปลาสระอุ พี่ลองพูดนะปุ ปุ
ไม่ทำไมดิ ไม่ใช่นี่เหมือนอะไรติดขี้หมูติด
เสียงนี้เรียกว่าเคสเน
สเน
เรียกหมาไหม
เคยเรียกหมาไหมนุ่ม
ไม่ใช่เรียกช้าง
พี่เคยเรียกหมาไหมฟันกราม
ไหนทำไมดิ
แล้วก็เข้าไป
เนี่ยมาทำพร้อมกันทำพร้อมกัน
พี่ทำพร้อมผมนะปิดแรกนะ
ไม่ยาก ตามมึงตามมึง อะไร เมียนเหรอ
มาทุกคนเรามาเรียน
ไข่ขี้ ปุชิคะปุชิคะ ปุชิคะ
มึงตกล้อเลยมึงกรรมการไม่กดหันกรรมการไม่กดหัน
พี่เยี่ยมตามยัง บีบไปเลย
ปุชิขา
งง
ทำไม่ได้
หรือว่าเราไลฟ์เองนะเราไลฟ์เองนะ
ให้
รางวัลเขาก่อน
ให้รางวัลแม่
มาขั้นกลางเสียง
ให้อะไรดีอ่ะ
อยากได้อะไรไปก่อนนะ
เวลตี้ เฮ้ยตรงแล้วตรงแล้วเวลตี้
พี่เจนี่บินพี่เจนี่ขอบคุณครับพี่เจนี่ขอบคุณครับพี่เจนี่ผมจะบีบต่อไปแล้วนะ
อ้าวพ่อพักละให้
พ่อเลยว่ามันเป็น เอาจริงๆนะดูใจของขาดจริงนะเนี่ย ดูแบบดูอินมาก
โอ้ยเดี๋ยวเราไปไลฟ์กันนะเราสามคนปลาหนานปลาส้มปลามีหลังนะ
เอาใส่กูได้ปลาส้มอ่ะ
ปลาอะไรปลาจริงจังเอาปลาจริงจังปลามีหลังเดี๋ยวเราออกมาไลฟ์นะ
เป็น VB
เรามาเป็น VB บ้าง
เฮ้ยเราเป็นได้เลยเหรอพี่ง่ายไหม
เราเปลี่ยนชุดไหมมีชุดนะไปหาชุดมาใส่
อันนี้แลกกันแลกกันไหม
เป็นพ็อป
แลกกันไหมในกูแลกของมึง
ได้เหรอได้เหรอขนาดตัวได้เหรอ
โอเคพร้อมไหมป่ะจริงจังพร้อมนะ
พร้อมค่ะ
มีล้างพร้อมไหม
ได้ค่ะ
พร้อม
เริ่มค่ะ
โอเคล็อกเราเลือกเป็น LGBTQ+ เนาะแล้วก็คณะตลกแล้วก็เรื่องลี้ลับโอเคมา
สตาร์ทเลยแม่ ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
กูไว้ก่อนเราไม่ได้เปิดเพลง
ไหนมา
สวัสดีค่ะ รอบมาแล้วค่ะ กลับมาแล้วค่ะฮัลโหลทุกคน วันนี้มาไลฟ์กันนะมาเป็น VB นะคะใน VB นะคะ ซึ่งไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยนะคะ มาวันนี้วันนี้เดี๋ยวเราจะมาแบบไลฟ์แบบพูดคุยกับทุกคนกันนะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาสอนภาษาใต้กันค่ะ อุ้ยขอบคุณค่ะ มีคนส่งสติกเกอร์ให้นะคะ
พิมพ์มาเลยค่ะมาแล้วแม่คำแรกพันพือพันพือ
พันพือพันพือมันคือภาษาใต้อยู่แล้ววันพันพือมันคือมันแปลว่าอะไรอะ
อะไร
ล็อกล็อก
อย่านัดอย่านัด
ล็อกล็อกเท่ากับตลกใช่
อย่านัด
อย่านัดอย่านัดคือสับปะรด
แต่ว่าที่ผัดลุงเขาเรียกว่ามาลี
ผัดลุง
เรียกมาลีให้ชายพี่เจนนี่ที่ร้องเพลงไหมคะ
อะไรนะคะมันแล้วค่ะเพลงผีก็คือผีบ้าวผีบ้าวน้องเจ้าสวยไหมผีบ้าวผีบ้าวน้อง เหี้ย
กลัวไม่จ่อย
อุ้ยมีคนส่งจรวดให้ไม่เขาอยากให้มึงเอาออกไปจากตรงนี้เขาเลยส่งจรวดให้มึงออกนอกโลกพี่เจนนี่มีแฟนหรือยังครับ
เฮ้ย
ตอบเป็นภาษาใต้ตอบเป็นภาษาใต้
ใช่แต่บ้วงแมทนี่หากันตกคืนนี่จ้าหน้าไม้ไข่คาวเหมือนเลยนี่
เวียนอยู่เซ่
เวียนตีกระเทยกับตีมอนเตอร์อยากตีอะไร
ตีกระเทย
อันนี้เนาะอันนี้เนาะ
ช่วยตีหน่อยค่ะ
ช่วยตีหน่อยค่ะ
ตีกระเทย
ตีมึงเลยค่ะ
ขอดูรักแร้พี่เจนนี่หน่อยค่ะ
รักแร้
เนียนเรียบนะคะ คือแขนยาวมากตอนนี้ยืดไปหมด
แป๊บนึงหน้ากูหรือถนนสุขุมวิทฮัดย้ายดีค่ะวัดดีค่ะอาร์ตออนยูฮัดย้ายวัดดีค่ะ โอ้ยเธอเชียงใหม่ท่าช้างรออยู่แม่ได้เลยค่ะจัดไปค่ะ
เขายืนรอตั้งแต่ตอนนี้เลย
อ่ะ
น่ารักจุง ใครจุง
อะไรนะ
น่ารักจุงนี่คือของพี่เจนนี่นะคะน้อง
เจนนะคะไม่ใช่จุง
ไปก่อนค่ะพักก่อนเล่นไม่รู้เรื่อง งง
โอเคทุกคนไปแล้วนะเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวมาไลฟ์กันใหม่นะไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะแล้วเจอกันนะคะโอเคเอาหัวออกก่อนเจ็บหัวแมทเจ็บหัวแมทอ่านไม่ทันเลยเดี๋ยวคอมเมนต์แหม่ม
แต่สนุกนะ ชอบนะ
เพลินเพลิน
ไม่
เพลิน
รู้งี้กูไม่น่าชวนพวกมึงมาเลยกูแบบรู้งี้แบบอยู่บ้านแล้วก็เล่นไปคนเดียวดีกว่าอีก
วันหลังได้แอบเล่นต่อเลย
อย่าให้เห็นมึงเป็น VB อยู่นะ ไอ้ส่งคอยเหรอตามส่งคอย
เดียวแม่
กลับไปล็อกหัดใจล็อกไปอยู่หัดใจทา
โทฉันทำแน่นอน
หาใหม่ไรทำกันเนี่ยนะ
VB
มันโหลดมาได้เลยนะใน Android ใน iOS โหลดได้หมดเลยให้เงานี่
ต้องโดน
กูหลงงี้ครับว่าตอนแรกกูว่า วางชวนพวกมึงว่าว้าเลยหลงนี่ไม่ต้องชวนแล้วก็ มาไลฟ์ VB ในเป็น VB ใน VB ว้าใครเงาเงาอยากหาเผื่อนไหมนะคะโหลดมาได้เลยค่ะ VB ให้เงาแน่นอนนี้
ลองดูค่ะ
ล็อกไปได้หรอไป
ล็อกไปได้
ไป วันนี้ล็อกล็อกนะคะมาล็อกล็อกกันบานเผื่อนนะคะไรทำนะคะวันนี้ใครอยากกินชาจักก็ลองไปทำแรกไม่อยากนะคะแต่ว่าเสิร์ฟกินง่ายวะเหมือนผีโบนี่ไปเสิร์ฟกินต่อเดียวนะ
เสิร์ฟเนี้ยวไก่ค่ะ
เนี้ยวไก่ค่ะโอเคล็อกล็อกไปแล้วนะคะอย่าลืมแล่นะคะแล้วก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรากลับมาล็อกกันเลยนะมี่ไม่ต้องรอหน้าเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามี่มา special
ผู้ชายมาผู้ชายมาผู้ชายมา
ไม่บอกค่ะแต่ห้ามไมโบซูค่ะล็อกๆไปแล้วนะคะวันนี้ขอบคุณด้วยนะคะวีบีขอบคุณมาค่ะรับรองนะคะโลดมาเลยค่ะให้เงาแน่นอนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะแล้วก็พอได้การออกก็แชร์แชร์แชร์ไปเลยนะคะแล้วเราจะได้กลับมาล็อกๆกันอีกนะคะวันนี้ไปเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ถ้าบทนี่คือใต้แท้แม่นี่ลองดูนะน้ำแข็งนี้ใครถือแล้วจะบดเองเลยนะ
อ๋อลองดู
ลองดู ลองดูส่งให้แล้วหวานเจี๊ยบเลย
ล็อกล็อก